สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายนตรงกับวันลอยกระทงนะคะ ก็วันนี้ใครจะไปลอยกระทงก็ปลอดภัยเนาะระวังตัวเองกันด้วยโควิดก็ยังระบาดอยู่ แล้วก็ถ้าใครไม่ไปก็รีบกลับบ้านเพราะวันนี้รถติดมากจริงๆค่ะ วันนี้หน้าสดเลย เดี๋ยวจะพาแม่ไปทำธุระเลยรีบทำคลิปให้ทุกคนก่อนนะคะ เมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรมา เอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ ใครที่อยากจะเสี่ยงโชคในวันนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับเรานะคะ จะเป็นอายุคุณพ่อเบอร์ติดต่อคุณพ่อ หรือเบอร์ที่คุณพ่อชอบก็ได้ค่ะ แล้วก็วันจันทร์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนนะคะ วันจันทร์ซื้อที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชน วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันเริ่มต้นการทำงาน รหัสพนักงานที่ตั้งออฟฟิศก็ได้ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจให้ซื้อเลขที่บัญชีนะคะ และ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิท คนที่คุณรู้สึกสนิทและไว้ใจที่สุด ไม่ใช่แฟนนะ ไม่ใช่แฟนอันนี้คือเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักที่เรารู้สึกสนิทไว้ใจที่สุดได้ค่ะ แล้วก็ คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ให้ซื้อเลขญาติพี่น้องที่อายุน้อยกว่าเรา เพราะคนที่อายุน้อยกว่าเราจะให้โชคให้ลาภค่ะ วันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวย ส่วนวันเสาร์ให้ซื้อเลขที่คุณชอบ ไม่ต้องให้ฟังใครฟังตัวเองค่ะ โอเคนะคะ สั้นๆ ง่ายๆ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆค่ะ